สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนผู้ติดตาม ชุดดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์สตาร์กับดาวโจนส์มื้อนี้ ดาวโจนส์อเมริกาบ่มีพี่น้อง มีดาวโจรมาแทน มาแทนเป็นดาวโจรมานี่พี่น้อง ซื้อสันๆมาแทนมื้อนี้ ดาวอเมริกาไปจังไดบ่บ่เห็นมาบ่เห็นส่งมามีมีจังสี่บาทนี่มีอันใหม่มาแทนพี่น้อง มีอันใดก็เบิ่งกันนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ในรายการคือเก่าเพิ่นส่งมาจังซั่นเด้ก็แปลว่าอยู่ในรายการเวลาเดียวกัน มีผู้หนึ่งอยากรู้จักเวลายามมื้อเช้าหม้องนั่นลงอยู่หาบ่หาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากลงทางใดก็หาเบิ่งรายการ ลงจับลงนั่นก็ได้ผู้บ่รู้จักเด้อย่างนั้นมีแต่รู้จักคำนวณให้ซื่อๆอันห้องนั้นให้พากันหาเอาห้องเว็บห้องหยังนั่นหาเอากันเด้อผู้บ่รู้จักดอกผู้มีแต่เป็นผู้คำนวณส่งให้ลงให้ซื่อๆให้พากันหาเอาเองอันนั้นไปไปก็ได้เดี๋ยวสิทำถามถามเบิ่งดอกอันมีก็รู้จักก็สิมาบอกให้อีกเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะเอาบัดนี้ไปเบิ่งดาวโจนส์ วี ไอ พี ต่อเลยเนาะพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตาม ดาวโจนส์ วี ไอ พี ดาวโจนส์สตาร์ดาวโจนส์อเมริกาบ่มีพี่น้องบัดนี้มีดาวใหม่เข้ามาแทนคือชื่อว่าดาวโจรซื่อๆพี่น้องบัดนี้ดาวโจรอเมริกาจักไปจังใดบ่บ่เห็นส่งมาสิเป็นบ่บ่มีสิเป็นบ่ออกจังใดก็บ่จักเนาะบัดนี้เปลี่ยนชื่อเป็นมีอยู่มาอยู่สุดท้ายหมู่เป็นดาวโจรซื่อๆพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยได้พี่น้องเด้อสุดดาวโจร วี ไอ พี มื้อวานนี่วันที่ยี่สิบสี่มื้อเช้านี่ไหมมื้อมันมื้อวานนี่มื้อเช้านี่หลุดไปพี่น้องของดาวโจร วี ไอ พี ดาวโจรอเมริกากะบ่เห็นดอกพี่น้องบ่เห็นแล้วก็มาดาวโจรสตาร์นี่มาเขาใช่แล้วมันเป็นสามมันวันที่ยี่สิบสี่ดาวโจรสตาร์ก็มาเขาหลุดก็วิ่งเก็ต ก็ดาวโจนส์สตาร์กะ ก็แปลว่าหลุดหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันมันสับสนอยู่จังใดบุมัน รายการเข้ามาใหม่บ่เป็นหยัง หาใหม่เนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งวันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้าเลยเนาะพี่น้อง ถ้าเบิ่งของมื้ออื่นเช้าสิเป็นจังใดมาตัวใด มันอันใหม่เข้ามาก็เลยสับสนไปเลย เบิ่งอันใหม่ อันเก่าก็ยังอยู่สองอัน แต่ว่าหลุดหมดแล้วพี่น้องมัน เป็นสับสนจังไดบุแต่มัน พุ่นละพี่น้องผู้ ติดตามพุ่นจังสิรู้จักปู่บ่รู้จักเด้ ปู่ว่า รายการอิหยังเว็บยามมื้อเช้าอิหยังปู่บ่รู้จักดอกหาเบิ่งเอา ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่พี่น้อง จับคู่ สองศูนย์ เก้าสาม เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่งเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์ เก้าศูนย์วิ่ง คุมเก้าศูนย์ ล่อง เก้าสาม ล่องสองศูนย์ คู่วิ่งเด่นศูนย์ เด่นเก้าล่องศูนย์ ดาวโจนส์สตะดาวโจนส์ ดาวโจนส์สตาร์เลยพี่น้องบ้านนี้บ่มีดาวโจนส์อเมริกาแล้วเด้ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์สตาร์ ดาวโจนส์ สตาร์ จับคู่ หก หนึ่ง หกศูนย์ก่อนหกศูนย์ก่อนหกศูนย์ หกเจ็ด หกหนึ่ง วิ่ง วิ่ง หกเจ็ด วิ่งหกเจ็ด กลมหกเจ็ด ร่องหกศูนย์ร่องหกหนึ่ง คู่วิ่ง เด่นหก ร่องเจ็ด ดาวโจนส์บัดนี้มาใหม่ซื้อดาวโจนส์ว่าซั่น ดาวโจนส์ กันดาวโจนส์อเมริกามากก็สิเป็นซี่แหละพี่น้องมื้ออื่นถ้ามีมา บ่มีมากก็แล้วไปดาวโจนส์ จับคู่ อะไรตัวใดเป็นตัวใด จับคู่ สาม สองสาม สองสาม สองสามสามสี่ สามสี่ สามศูนย์ วิ่ง สามสี่วิ่ง วิ่งสามสี่ กลมสามสี่ ร่องสองสามร่องสามศูนย์ คู่วิ่งเด่นสี่ร่องสาม กลุ่ม หกหก ศูนย์ เก้า สอง สี่สาม ศูนย์ สามห้า สี่ห้า ลาย แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง หกทุ่มครึ่งมื้อเช้า เขามือไม่พอดีเนาะพี่น้องเนาะ ดาวโจนส์ วี ไอ พี วันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจับคู่ สองศูนย์ เก้าสามเก้าศูนย์ วิ่งเก้าศูนย์กลมเก้าศูนย์ ล่องสองศูนย์ ล่องเก้าสาม คู่วิ่งเด่นเก่าล่องศูนย์ ดาวโจนส์สตาร์ หกศูนย์หกเจ็ด หกหนึ่ง วิ่งหกเจ็ดกลมหกเจ็ดล่องหกศูนย์ล่องหกหนึ่ง คู่วิ่งเด่นหกล่องเจ็ด ดาวโจนส์ สองสามสามสี่สามศูนย์ วิ่งสามสี่กลมสามสี่ล่องสองสามล่องสามศูนย์ คู่วิ่งเด่นสี่ ล่องสาม พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ โชคโชคมันหมานกันสุขูสุขคนเด้อพี่น้องเด้อเฮงเฮงปังปังกัน เงินให้น้องท่องให้ไหลบ่เก็บบ่จนกันพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันอีก กับวันที่ยี่สิบหกตุลาพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี